ช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ต่อเลยค่ะคุณผู้ฟังวันนี้มีคำศัพท์เกี่ยวกับคำที่จะใช้พูดแสดงความยินดีกับบัณฑิตจบใหม่ เราจะพูดอย่างไรบ้างในช่วง 18 สิงหาคม ซึ่งจะมีพิธีซ้อมใหญ่เนี่ยนะคะคุณผู้ฟังเตรียมแล้วก็จดคำพูดนี้เอาไว้เพื่อที่จะได้ไปแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่จบใหม่ไปฟังกันค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ จินก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับคำที่ใช้แสดงความยินดีกับบัณฑิตจบใหม่นั่นเองค่ะ เพราะว่าในวันที่ 16 ถึงวันที่ 18 สิงหาคมนี้ จะเป็นวันซ้อมรับปริญญาของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเด็กๆมากๆเลยนะคะสำหรับอาจารย์จินนี่ค่ะ ก็มีบัณฑิตของสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ ซึ่งก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็มาร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วย วันนี้ค่ะจินก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสดีเลยค่ะ ที่เราจะได้มาเรียนรู้คำที่เราจะใช้พูดแสดงความยินดี เป็นภาษาอังกฤษกันนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มที่คำสั้นๆ ง่ายๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ นั่นก็คือคำนี้เลยค่ะ จินเชื่อว่าท่านผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินมาบ่อยๆ นั่นก็คือคำว่า congrats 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 ตัวนี้ค่ะ สั้นๆ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าจะมี s ตลอดนะคะ congrats ตัวนี้แปลว่า ยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีด้วย และถ้าเราอยากให้มันยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็อาจจะเติมคำว่า sincere ข้างหน้าก็ได้ค่ะ sincere S I N C E R E sincere ตัวนี้ค่ะ ถ้าคำเดียวเลยก็คือ หมายถึงความจริงใจค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำมาจากใจ เราใช้คำว่า sincere เราก็จะเอาคำว่า sincere ไปวางไว้ข้างหน้าค่ะ มาลองฟังกันเลยนะคะ Sincere congratulations Sincere congratulations ขอแสดงความยินดีด้วยจากใจเลย อีกคำหนึ่งนะคะ Congratulations on your success. Congratulations on your success. Success ตัวนี้หมายถึงความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นเขาเรียนมาตั้ง 4-5 ปีนะคะ นั่นก็คือวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่เขาจะได้รับใบปริญญา เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เขาร่ำเรียนมา วันนี้เขาทำสำเร็จแล้ว Congratulations on your success. ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของพวกเธอนะ หรือคำนี้ค่ะ เกือบลืมคำนี้ไปเลยนะคะ Congratulations สั้นๆแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ Congratulations ขอแสดงความยินดีด้วย หรือประโยคนี้เลยค่ะ วันนี้อาจารย์จินนี่ก็พูดประโยคนี้ไปหลายครั้งเลยค่ะ นั่นก็คือ We are so proud of you. We are so proud of you. Proud P R O U D ค่ะ proud P R O U D แปลว่า ภาคภูมิใจ We are so proud of you. พวกเราภูมิใจในตัวเธอนะ หรือ I'm so happy for you. I'm so happy for you. Happy happy คือมีความสุขค่ะ I'm so happy for you. ฉันรู้สึกยินดีกับเธอมากๆเลย หรืออีกนิดนึงนะคะ Let me congratulate you. Let me congratulate you. ขอฉันยินดีกับเธอด้วยคนนะ อย่าลืมนะคะ เขาบอกว่าการที่เราแสดงความยินดีกับคนอื่นอย่างจริงใจอะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ทำให้จิตใจเรามีความสุขแล้วนะคะ เอาอีกคำหนึ่งนะคะ สั้นๆเลย Well done. Well done. ทำได้ดีมากๆเลย Well done. ถ้าสมมุติเรามีลูกหลานเรานะคะ แล้วแบบ โห วันนี้เด็กๆทำคะแนนสอบได้ดีมาก ยกนิ้วโป้งให้เขาเลยค่ะ แล้วก็พูดว่า well done นี่เป็นการชื่นชมเขา เป็นการเสริมแรงให้กับลูกๆหลานๆของเราด้วยนะคะ ทีนี้มันก็จะมีคำที่แสดงความยินดีภาษาอังกฤษแบบสั้นๆนะคะ ลองไปฟังดูแล้วกันนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้ด้วย อย่างเช่นคำว่า fantastic fantastic เยี่ยมไปเลย หรือ excellent excellent โห เยี่ยมสุดๆไปเลย หรืออาจจะบอกว่าอย่างก็ได้ค่ะ nice going nice going โอ้โห ดีมาก หรือ marvelous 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 คือแบบ โอ้โห ดีมาก ดีงามพระรามแปดเลยนะคะ วัยรุ่นก็มักจะพูดแบบนี้ marvelous หรือตะโกนบอกลูกหลานเราไปเลยค่ะว่า you did it you did it ก็คือ เฮ้ย เธอมันแน่ เธอมันทำได้แล้ว you did it นี่ก็เป็นคำพูดที่เอาไว้ใช้แสดงความยินดีในภาษาอังกฤษนะคะ ง่ายๆ สั้นๆ ที่จินคัดมาให้นะคะ อยากลองให้ทุกคนนะคะได้ลองฝึกฝนแล้วก็ลองใช้อาจจะเป็นคำสั้นๆ ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้คำสั้นๆไปก่อน พอเราเก่งขึ้นเราก็ค่อยหาคำอื่นๆ มาขยายความกับคำสั้นๆ ที่เรามีในคลังสมองของเราแล้ว แล้วก็เอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาจารย์จินนี่แล้วค่ะ Thank you so much for today. Bye.